สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Manchester City Fan วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารฟุตบอลของสโมสร Manchester City ยอดทีมแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรก เหลือจะเชื่อมาเรสเป็นตัวสำรองที่ยิงมากที่สุดในพรีเมียร์ลีก เปิดสถิติน่าสนใจของริยาสมาเลสหลังเป็นตัวสำรองตัวทีเด็ดพาแมนซิตี้ชนะเชลซี แต่สถิติของเขาในภาพรวมยังคงตามหลังเจ้าของสถิติอันดับหนึ่งอยู่หลายช่วงตัว สกายสปอร์ตเผยสถิติที่น่าสนใจของริยาสมาเลสผู้ทำประตูชัยให้แมนซิตี้บุกไปเฉือนเชลซี 1-0 ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดล่าสุด เกมนี้ริยาสมาเรสลงเป็นตัวสำรองแทนแบร์นาโดซิลบาในนาทีที่ 60 ก่อนทำประตูชัยได้ในนาทีที่ 63 ทำให้ปีกทีมชาติแอลจีเรียยิงไปแล้ว 9 ประตูในฐานะตัวสำรองของแมนซิตี้นับตั้งแต่ย้ายมาจากเลสเตอร์ซิตี้เมื่อฤดูกาล 2018-2019 มากที่สุดในพรีเมียร์ลีกเมื่อเทียบกับตัวสำรองคนอื่นๆในช่วงเวลาเดียวกัน สถิติการยิงประตูในฐานะตัวสำรองของแมนซิตี้ มาเรสเป็นรองเพียงแค่ 2 คนคืออีดินเชโกที่ทำไว้ 13 ประตูและเซอร์จิโก อากูเอโร 12 ประตู อย่างไรก็ตาม หากเทียบสถิติสูงสุดตลอดกาลของพรีเมียร์ลีก มาเรสยังคงเป็นรองอีกหลายช่วงตัว โดยเจอร์เมนเดโฟนักเตะจอพเนจรครองอันดับหนึ่งด้วยการทำผลงาน 24 ประตู นี่คืออันดับ 10 สถิติตัวสำรองที่ยิงประตูได้มากที่สุดในพรีเมียร์ลีก อันดับ 1 เจอร์เมนเดโฟทำไว้ 24 ประตู อันดับที่ 2 โอลิวิเย ชีรู 20 ประตู อันดับที่ 3 ชิชาริโต้ 19 ประตู อันดับที่ 4 โอเลกุน่าโซชา 17 ประตู อันดับที่ 5 ดานิเอล สเตอริด 17 ประตู อันดับที่ 6 เอ็นวานโกคานู 17 ประตู อันดับที่ 7 ปีเตอร์คราวส์ 16 ประตู อันดับที่ 8 วิกเตอร์ อานีเซบี 14 ประตู อันดับที่ 9 เอดินเชโก 13 ประตู และอันดับที่ 10 ดาเรนเบน 13 ประตู มากันต่อที่สถิติ 5 นักเตะที่ทำแฮตทริกได้มากที่สุดในปี 2022 การทำแฮตทริกและพาบอลกลับบ้านนั่นคือความฝันของกองหน้าทุกคนเมื่อพวกเขาก้าวเข้ามาสู่สนามฟุตบอล การทำประตูไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆในวงการฟุตบอล ดังนั้นการทำ3ประตูในเกมเดียวจึงถือเป็นความสำเร็จอย่างมากสำหรับนักฟุตบอล นี่คือรายชื่อ 5 ผู้เล่น 5 คนจากลีกชั้นนำของยุโรปที่ทำแฮตทริกได้มากที่สุดในปี 2022 เรามาเริ่มต้นกันที่ผู้เล่นอันดับที่ 5 เอลดอร์ โชมูรูดอฟจาก AS โรมา เอลโด โชมารูดอฟเป็นชื่อที่น่าประหลาดใจในรายชื่อนี้ เนื่องจากเขาไม่ใช่ผู้เล่นที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่สุดในวงการฟุตบอล ดาวเตะทีมชาติอุซเบกิสถานทำแฮตทริกได้ 2 ครั้งในปีที่แล้ว คริสเตียโน โรนัลโด คาริม เบนเซม่า ซองเฮงมิน และอีวานโทนี่ รวมถึงคนอื่นๆ ทำแฮตทริกได้ 2 ครั้งในปี 2022 แต่โซมูรูดอฟอยู่เหนือพวกเขาเนื่องจากเขาทำได้สำเร็จโดยลงเล่นน้อยกว่า 35 ครั้ง นักเตะวัย 27 ปี เป็นกัปตันทีมชาติอุซเบกิสถาน และเป็นหนึ่งในตัวเลือกแนวรุกของโซเช่ มูรินโญ่ที่ AS โรมา แฮตทริกของเขาไม่ได้เกิดขึ้นในระดับสโมสร แต่มาจากเวทีระดับนานาชาติ เขาทำประตูแรกของปีในเกมกระชับมิตรระดับนานาชาติ ด้วยการเอาชนะยูกันดา 4-2 ครั้งที่ 2 ชนะมาลดีฟ 4-0 ในรอบคัดเลือกเอเชียนคัพ มากันต่อที่ผู้เล่นอันดับที่ 4 วิกเตอร์ โอซิมเฮน จากนาโปลี กองหน้าชาวไนจีเรียเป็นหนึ่งในกองหน้าที่ได้รับการจัดอันดับสูงที่สุดในยุโรปในขณะนี้ วิกเตอร์ โอซิมเฮน เป็นดาวซัลโวสูงสุดของนาโปลีในฤดูกาลนี้ โดยทำไป 10 ประตูและ 3 แอสซิสต์จาก 15 เกมในทุกรายการ กองหน้ารายนี้ตัวสูงมีพลังและโดดเด่นทำแฮตทริกและ 4 ประตูในปีที่แล้ว เขายิงได้ 4 ประตูในเกมที่ไนจีเรียถล่มเซาตูเม่และปริซิเป้ 10-0 ในศึกแอฟริกันเนชั่นคัพรอบคัดเลือกเมื่อเดือนมิถุนายน นอกจากนี้เขายังทำ 3 ประตูในเกมที่นาโปลีเอาชนะซาซูโอโล 4-0 เมื่อเดือนตุลาคม อันดับที่ 3 โรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้จากบาเยิร์นมิวนิกและบาร์เซโลนา โรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้เป็นหนึ่งในกองหน้าที่มีผลงานโดดเด่นที่สุดในวงการฟุตบอล กองหน้าชาวโปแลนด์มีความสามารถพิเศษในการทำประตูและเคยทำได้ 5 ประตูในเวลาเพียง 9 นาทีในเวทีบุนเดสลีกา เจ้าของรางวัลรองเท้าทองคำยุโรป 2 สมัย เป็นตัวแทนของ 2 สโมสรในปี 2022 ได้แก่บาเยิร์นมิวนิกและบาร์เซโลนา เลวานดอฟสกี้ทำแฮตทริกได้ 3 ประตูในช่วงเวลาที่อยู่กับบาเยิร์นมิวนิก เขาทำ 3 ประตูในเกมที่พบกับ FC โคโลนและอาร์บีซัลซ์บวร์กในศึกบุนเดสลีกาและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกตามลำดับ นอกจากนี้เขายังทำ 3 ประตูในการเปิดตัวแชมเปี้ยนลีกให้บาร์เซโลนาในเกมที่พบกับวิกตอเรียพันเซน ปัจจุบันเลวานดอฟสกี้อายุ 34 ปีทำไป 18 ประตูและ 4 แอสซิสต์จากการลงสนาม 20 นัดในรายการนี้ อันดับที่ 2 เออร์ลิง บลาว ฮาแลนด์จากบูรุเซียดอร์ทมุนด์และแมนเชสเตอร์ซิตี้ ไม่น่าแปลกใจที่เออร์ลิง ฮาแลนด์อยู่ในรายชื่อโดยพิจารณาจากสถิติการทำประตูที่ยอดเยี่ยมของเขา นักเตะวัย 22 ปียิงไป 46 ประตูจาก 43 เกม ซึ่งเป็นประตูที่มากเป็นอันดับ 2 ของผู้เล่นทุกคนในยุโรปในปี 2022 เป้าหมายการทำประตูของเขาในปี 2022 กับทั้งบูรุเซียดอร์ทมุนด์และแมนซิตี้ แฮตทริกแรกของเขาในปีนี้คือบุนเดสลีกากับ VfL โบคุม นอกจากนี้เขายังทำแฮตทริกติดต่อกันในพรีเมียร์ลีกอังกฤษกับคริสตัลพาเลซและนอตติงแฮมฟอเรสต์และอีกครั้งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ฮาแลนด์ทำผลงานได้อย่างน่าเหลือเชื่อสำหรับซิติเซนในฤดูกาลนี้ ด้วยการยิง 27 ประตูและ 3 แอสซิสต์จากการลงเล่น 22 เกมจนถึงตอนนี้ และมากันที่อันดับที่ 1 จะเป็นใครไปไม่ได้ นั่นคือคีเลียน เอ็มบัปเป้จากแปแอชเช คีเลียน เอ็มบัปเป้กองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสและแปแอชเช เป็นผู้ที่ทำแฮตทริกได้มากที่สุดในปี 2022 เอ็มบัปเป้ทำแฮตทริกได้ 5 ครั้งสำหรับทั้งสโมสรและทีมชาติ นักเตะวัย 24 ปีเป็นหนึ่งในผู้ทำประตูมากที่สุดในวงการฟุตบอลในขณะนี้ เขายิงไป 56 ประตูจากการลงเล่น 56 นัด ซึ่งมากที่สุดในปี 2022 เอ็มบัปเป้ทำ 4 แฮตทริกในลีกเอิงและ 1 แฮตทริกให้กับคูเป้เดอฟรองก์ในรอบชิงชนะเลิศฟุตบอลโลกปี 2022 ที่พบกับอาร์เจนตินา และนี่คือรายชื่อ 5 ผู้เล่นจาก 5 ลีกชั้นนำของยุโรปที่ทำแฮตทริกได้มากที่สุดในปี 2022 ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังการอัปเดตข่าวสารจนจบ คิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสารและเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากมีข้อมูลหรือเนื้อหาในส่วนใดเกิดข้อผิดพลาด ทางเรากราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ